คนตรังกินวันละ9 มื้อ เดี๋ยวเนี่ยลุงจะลุยไปหาร้านเด็ดๆวันนี้ให้ได้มากที่สุด ถ้าเรามาจังหวัดตรังเนี่ยจะไม่มีการพลาดร้านนี้เลยฮะราดหน้าหล่อคุ้งมานเส้งรุ่นขนมจีนคุณปุ้ม คือถ้ามาเมืองตรังแล้วอยากกินหมูย่างกินขนมเปี๊ยะมานี่เลยหากินที่ไหนไม่ได้เลยนอกจากของเขากินนี่ทีเดียว อร่อยครับอร่อยจนคิดถึงบ้านเลย ทำไมวันนี้กินอาหารใต้แล้วอร่อยอันนี้คือเค้กไข่ทำมาตั้งเกือบ100 ปี ไม่เสียดายเวลาขับรถจากตรังออกมากินถึงห้วยยอด มีเมนูเมนูหนึ่งจะหากินไม่ได้ นอกจากมีคนตาย ถ้ามาถึงตรังแล้วห้ามพลาดลุงการันตีเลยว่ามันอร่อย มาเมืองตรังคนตรังเขากินกันวันละ9 มื้อ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ซึ่งการกินติ่มซำเป็นอาหารเช้า มันเหมือนเป็นวัฒนธรรมในการกินของเขาอยู่เมืองตรังใครจะกินขาหมูต้องมาที่โกชอยนี่ สวัสดีครับ วันนี้ลุงมาเป็นเช้าวันที่2ของตรัง ก็เหมือนเดิมอาหารเช้าของชาวตรังก็จะเป็นพวกติ่มซำขนมจีบซาลาเปา และร้านเนี่ยมันเป็นร้านที่ดังที่สุดอีกร้านหนึ่งของจังหวัดตรัง นั่นคือร้านจีบขาวฮะซึ่งอาหารจานเด่นของเขาก็คือตามชื่อร้านเลย แล้วมันจะเป็นยังไงอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ บรรยากาศในร้านนี่ก็เหมือนจะเป็นร้านอาหารเช้าขนมจีบซาลาเปาทั่วไป ซึ่งเรานั่งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาเสิร์ฟน้ำชาร้อนๆให้ บรรยากาศคนเก่าคนแก่คนพื้นเมืองมาหาอาหารเช้ากินกัน ซึ่งเมื่อวานเนี่ยลุงได้ยินแว่วๆบอกว่าคนตรังเนี่ยจะไม่ค่อยทำกับข้าวเขาจะมาหาทานกันข้างนอกร้านแบบนี้กันครับ โอเคมาแล้วของน่ากินทั้งนั้นเลยนะฮะอันนี้นี่เลยอันนี้คือจีบขาวนะฮะแล้วก็เป็นอันนี้เป็นมะระยัดไส้แล้วส่วนอันนี้เป็น
อันนี้เลยค่ะจีบขาวค่ะ มะระ มะระ อันนี้คือชาตาน
ซาตานเป็นขนมโบราณอีกอย่างหนึ่งนะ
ชาตาน
ขนมจีบปอเปี๊ยะทอดขนมจีบไข่นกนะฮะนี่ครับซึ่งเขาไม่ได้มีเมนูแค่หนึ่งนี่นะเขาก็จะเป็นเมนูเนี่ยที่เราสั่งได้ต่างหากเนี่ยที่ลุงเห็นแล้วลุงอยากกินก็คือเจ้าก๋วยจั๊บโบราณลุงสั่งไปแล้วแล้วเราลองมากินกันดูนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นน้ำชาที่เด็กที่เราใส่น้ำร้อนลงไปแล้วก็กินยังกับอยู่โรงเตี๊ยมเลยฮะนี่ครับเหมือนเจ้ายุทธจักรนี่ครับ มันจะเข้มข้นมากใส่เสร็จปุ๊บเติมต่ออย่างนี้ดีจังนะฮะ เป็นชาจีนที่เข้มสุดๆผสมเก๊กฮวยแล้วก็ต่อไปก็กรรมวิธีกินที่นี่เขาส่วนมากบอกแล้วว่าติ่มซำที่นี่เขาไม่กินกับจิ๊กโฉเขากินกับนี่ครับเป็นส้มเจืองแต่ก่อนกินก็ไม่ได้สนใจว่าเห็นมันเป็นน้ำจิ้มก็กินน้ำจิ้มแต่มาคราวนี้ได้ความรู้หลายอย่างว่ามันเป็นส้มเจืองซึ่งมีเฉพาะในเขตทางตรังนี้เท่านั้นครับ <coughs> เรามาลุยกันเลยมื้อเช้าสไตล์เมืองตรังนี่เลยเป็นจีบขาวลุงข้องใจเหมือนกันเพราะมันเหมือนฮักเก๋าแต่เขาบอกว่าไม่ใช่ฮักเก๋าซึ่งถ้าฮักเก๋าเนี่ยมันจะเป็นกุ้งจีบขาวข้างในมันจะเป็นหมูนะฮะ ไส้มันเป็นหมูสับละเอียดซึ่งปรุงรสใส่พริกไทยเผ็ดนิดๆหอมหน่อยๆประมาณอย่างนั้นครับ แล้วก็นี่มาลองอยากสดร้อนๆเป็นก๋วยจั๊บโบราณมีเลือดมีไส้มีหมูสามชั้น เป็นน้ำซุปที่ค่อนข้างแรงในเรื่องเครื่องเทศแต่มันก็เข้ากันได้ดีกับพวกหมูสามชั้นไส้อ่อนถือว่าเช้าๆสดอะไรร้อนๆก็ไม่เลวครับ ตอนนี้เราก็มาถึงของหวานซึ่งเขาบอกว่าเรียกว่าซาตานซาตานนี่เป็นภาษากวางตุ้งแปลเป็นไทยก็คือคำว่าระเบิดตรงๆเลยซึ่งมันเหตุผลยังไงถึงเรียกระเบิดไม่รู้จากที่ลุงมองก็คือเป็นเหมือนแป้งโดนัทแล้วก็โรยด้วยไอซิ่งเขาบอกว่าอันนี้มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ลองกินดู ใกล้เคียงกับโดนัทแต่มี texture ในการกินที่เหนียวแล้วก็หนักกว่าโดนัทโอเคต่อไปก็เป็นของหวานอีกอย่างนึงเขาเรียกปะทองโกอันนี้เป็นภาษาจริงๆนะไม่ใช่ว่าลุงเพี้ยนไปดัดจริตเป็นปลาท่องโกมาเรียกเป็นปะทองโกไม่ใช่นะมันเป็นภาษากวางตุ้งเรียกปะทองโกเป็นอาหารเช้าของร้านจีบขาวเนี่ย เช้านี้เราก็เริ่มต้นด้วยอาหารเช้าแบบคนตรังเป็นคอนเซ็ปต์อย่างที่พูดว่าคนตรังกินวันละ9 มื้อแล้วเดี๋ยววันนี้ลุงจะลุยไปอาจจะออกไปนอกเมืองนิดหน่อยไปหาร้านเด็ดๆอร่อยๆวันนี้ให้ได้มากที่สุดก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ลุงด้วยแล้วกัน นี่มันก็ยังเช้าอยู่มันก็ยังแน่นๆท้องอยู่นะแต่เมื่อเรามาถึงตรังแล้วเนี่ยมันมีร้านเด็ดร้านดังอะไรที่ต้องมากินต้องมาลองลุงก็มาอันนี้ก็เป็นในแนวขนมจีนเห็นเขาบอกว่าร้านเนี่ยขายดิบขายดีมีทั้งแกงใต้หรือแกงอะไรหลากหลายเลยแล้วคนแน่นด้วยขนมจีนคุณปุ้มเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าสไตล์ขนมจีนที่เขาจะทำขายเหมือนทางบ้านเราไหมอะไรอย่างเงี้ยไปดูครับ พอเข้ามาแล้วแต่กี้เราสำรวจดูปรากฏว่ามีอยู่หลายอย่างเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ต้องสั่งคือเขาจะมีขนมจีนเปล่าให้แล้วเราอยากจะกินแกงอะไรตักเอาได้เลยตามใจชอบแต่ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะฮะเป็นราคาต่อจานเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเขามีอะไรให้กินกันบ้างครับ โอเคอันนี้ก็ของกินเล่นก็เป็นส่วนหมูทอดปีกไก่ทอดนะฮะอันนี้ขนมจีนเนี่ยเขาจะเสิร์ฟเราคือ1จานพอ1จานเสร็จปุ๊บเราจะอยากกินอะไรเราก็ตักตักตัก1จานตักได้1อย่างหรือยังไงครับ
หลายอย่างได้คุณ
หลายอย่างได้ใน1จานอันนี้ก็คือเป็นแกงเขียวหวานไก่นะฮะอันนี้แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นน้ำพริกหวานอันนี้ก็เป็นไตปลาลุงก็นี่เลยขอเป็นแกงไก่ครับก็เรียกว่าดำน้ำกันได้เลยใครจะเอาแค่ไหนตักกันเลือกกันได้เลยนะฮะ แล้วเจ้าแกงไก่เนี่ยนะตะกี้ลองแอบกินไปหน่อยแล้วเฮ้ยที่แรกก็เหมือนแกงใต้แต่ไม่ใช่นะเป็นรสชาติอร่อยเลยเป็นรสชาติที่ว่าเหมาะสำหรับการกินกับขนมจีนซึ่งบางคนอาจจะเฮ้ยแกงไก่มันก็เหมือนแกงกินอะไรก็ได้แต่ความรู้สึกลุงไม่ใช่อย่างนั้นกินกับข้าวมันควรจะข้นกะทิดีหน่อยถ้ากินกับขนมจีนนะมันควรจะออกเหลวไม่ข้นแล้วก็รสชาติมันก็จะอีกอย่างหนึ่งแต่ความรู้สึกของลุงนะแล้วมันรู้สึกจะกินอร่อยซึ่งอันนี้คือใช่เลยออกหอมหอมหวานหวานนัวๆเดี๋ยวก็ลองกินดูรสชาติที่กี้บอกว่าลองแล้วอร่อย อร่อยครับอร่อยจนคิดถึงบ้านเลย พอเรามาเที่ยวเมืองตรังเนี่ยเที่ยวหลายๆวันเนี่ยเราก็กินอาหารเช้าเป็นพวกติ่มซำติ่มซำติ่มซำเนี่ยจะเบื่อกันละอันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกร้านหนึ่งซึ่งเป็นขายขนมจีนถือว่าอร่อยก็ลองสับเปลี่ยนกันมาดูร้านที่เนี่ยเขาขายตั้งแต่7 โมงเช้า 11 โมงน่าจะหมดแล้วเขาชื่อร้านคุณปุ้มลองเสิร์ชดูหาดูในตรังใครๆก็รู้จักก็เป็นแหล่งรวมอาหารเช้าอีกที่หนึ่งของคนพื้นเมืองที่นี่เหมือนกันครับ แล้วก็มาอีกร้านหนึ่งนะถ้าเรามาจังหวัดตรังเนี่ยจะไม่มีการพลาดร้านนี้เลยฮะเขาชื่อร้านขนมเปี๊ยะซอย9เมนูเด่นของเขาคือนี่เลยครับเจ้าไส้เผือกหอมเนี่ยซึ่งเขาขายมา20 กว่าปีแล้วคือเรียกว่ากลับเครื่องบินทุกไฟจากตรังเนี่ยทุกคนจะต้องหิ้วเจ้าขนมเปี๊ยะของร้านนี้ไปครับแล้วนี่บังเอิญเจ้าของร้านเนี่ยเป็นแฟนเพจลุงงั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปเจาะลึกคุยกับเจ้าของร้านตามลุงมา โอเคสวัสดีครับนี่เลยครับเจอแล้วคุณเอมออนเป็นเจ้าของขนมเปี๊ยะซอย9ซึ่งเรียกว่าแบบใครมาเมืองตรังจะขึ้นเครื่องกลับนะต้องหิ้วเจ้าขนมเปี๊ยะซอย9นี้ไปแล้วก็เป็นไส้เผือกหอมที่ว่าโด่งดังที่สุดแล้วตอนนี้มีไส้ใหม่
สวัสดีค่ะลุงอ้วนสวัสดีค่ะ ไส้ใหม่ก็จะเป็นไส้หมูย่างเมืองตรัง
<coughs> ไส้หมูย่างเมืองตรังนะ
เพราะว่ามาตรังแล้วได้ทั้งขนมเปี๊ยะแล้วก็หมูย่างกลับไปด้วยเลยทีเดียว
โอ้ สุดยอดเลยนะ ทำยังไงในรอบ 20 ปีถึงกำเนิดเจ้าขนมเปี๊ยะซอยเก้า
เมื่อก่อนเราไปเดินตลาดแล้วเราก็เห็นเผือกอยู่เยอะเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปลองทำสูตรขนมที่จะให้คนได้ทานอร่อยลองผิดลองถูกอยู่นานลุงอ้วนประมาณสักเกือบปีกว่าค่ะสมัยก่อน3 บาททำเล่นๆเนาะชิ้นละ3 บาทก็คนก็เริ่มตามเข้ามาเราก็มาเติมงาเติมอะไรเข้าไปคิดสูตรที่จะเติมนู่นเติมนี่เติมไข่เข้าไปแต่ก่อนเป็นในเผือกกับแป้งพอนี้ค่ะลูกค้าก็ตอบรับลูกค้าก็ตามหาเราเอง
ตามหาก็โด่งดังกลายเป็นพอตรังเป็นแหล่งท่องเที่ยวทุกคนมาก็จะต้องมาที่นี่มาหิ้วกันกลับเนี่ยฮะตอนนี้เช้าเนี่ยบรรยากาศคนก็มายังมาซื้ออยู่เยอะแยะเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ลองดูไส้ใหม่ของเขาที่นี่หมูย่าง
หมูย่าง
คือถ้ามาเมืองตรังแล้วก็เนี่ยอยากกินหมูย่างกินขนมเปี๊ยะมานี่เลยดูแล้วน่ากินมาก บอกเลยดีมากจากจุดเด่นของขนมเปี๊ยะเขาอยู่แล้วแล้วก็มาได้หมูย่างเมืองตรังเข้าไปถือว่าเป็นเมนูที่ห้ามพลาดอีกเมนูหนึ่งของร้านขนมเปี๊ยะซอยเก้าแน่นอนบอกนิดนึงนะว่าการกินขนมเปี๊ยะเนี่ยกินแล้วมันไม่หกมันไม่ร่วงมันไม่ร่อนไม่เป็นแผ่นไม่อร่อยมันต้องร่อนร่วงกรอบ
ขอน้ำชาแก้ว ค่ะ ใช่ค่ะ
texture เป็นชั้นๆๆๆๆนี่คือขนมเปี๊ยะ ลุงได้ยินกิตติศักดิ์ร้านนี้มาแล้วว่าข้าวหมูแดงที่นี่สุดยอดอร่อยกุนเชียงทำเองอะไรเงี้ยแต่พอมาเสร็จปุ๊บมันเพิ่มความประหลาดใจเลยว่าปกตินะที่เราไปกินข้าวหมูแดงตามจังหวัดไหนร้านดังๆมันจะอยู่ในห้องแถวใช่ไหมแต่นี่ไม่ฮะมาออกมาเนี่ยนอกเมืองเลยสวนยางทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นร้านคล้ายๆสวนอาหารซึ่งร้านนี้ใครๆก็ต้องรู้จักเขาคือร้านโกเยาข้าวหมูแดงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าด้วยความชอบกินหมูแดงส่วนตัวของลุงเนี่ยเรียกว่าเห็นหมูแดงไม่ได้ลุงเข้าใส่เลยร้านนี้ลองดูกันครับข้าวหมูแดงโกเยาที่จังหวัดตรัง หมูแดงเจ้าเนี่ยคือได้ยินกิตติศักดิ์มาว่าเด็ดแนะนำตรงนี้ก่อนเลยทีแรกลุงเชื่อมันเป็นกุนเชียงลุงก็ย้ำแล้วย้ำอีกในกุนเชียงเขาบอกว่าไม่ใช่ของเขาคือไส้กรอกโดยเขาจะใช้ตัวเนื้อหมูแดงไปบดให้ละเอียดคู่กับตับแล้วก็ไปยัดไส้อีกทีนึงแล้วเสร็จแล้วก็เอาไปย่างไม่ได้ทอดที่นี่เขาเรียกไส้กรอก ซึ่งเขาบอกว่าหากินที่ไหนไม่ได้เลยนอกจากของเขาที่นี่ทีเดียว คือข้างในอ่ะเขายัดไส้ด้วยตับบดแล้วก็เอาหมูแดงของร้านเขาเนี่ยไปบดคู่กับรสชาติมันเลยออกมาแห้งๆหอมๆเป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆอ่ะหรือว่าดีนะกินแล้วเพลินดีอร่อยกินคู่กันเนี่ยได้เลยข้าวหมูแดงเนี่ยเขาราดให้แล้วนะแต่เขาก็มีน้ำเพิ่มมาให้เราราดเพิ่มเอาเลย หมูแดงที่นี่ค่อนข้างฉ่ำมีติดมันซึ่งเราจะเลือกได้ถ้าติดมันหรือไม่ติดมันอะไรอย่างเงี้ยลองดูครับ หมูแดงที่เนี่ยเขาใช้ส่วนสะโพกตัวหมูแดงดีดีตรงที่นุ่มไม่ค่อยมีมันติดเท่าไหร่ตัวน้ำจะไม่หวานแต่น้ำมันจะมีความหอมลึกๆซึ่งปกติส่วนตัวลุงจะชอบหมูแดงสไตล์น้ำหวานนิดๆแต่ถือว่าตรงนี้ก็โอเคนะเพราะทางใต้ส่วนมากเขาบอกแล้วเขาไม่ค่อยกินหวานกันแต่หมูแดงเนี่ยคือมันมีความเข้มข้นแบบกลมกล่อม มาได้ฮะถ้ามีเวลาขับรถมาเที่ยวเองหรืออะไรขับรถแวบมาเปิดแมปมาเจอเลยโกยาวฮะเป็นร้านหนึ่งถ้ามาถึงตรังแล้วห้ามพลาด หลังจากที่เราออกมาจากตัวเมืองตรังตอนนี้เรามาอยู่ที่อำเภอห้วยยอดเราจะมาตามหาบะหมี่เก่าแก่ทำเองซึ่งประวัติเขาก็บอกว่ายาวนานและก็น่าจะ 60-70 ปีแล้วในตลาดห้วยยอดเลยคือชื่อร้านมานเส้งลุนแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ เราก็มาถึงร้านในตำนานร้านหนึ่งของชาวห้วยยอดซึ่งเป็นบะหมี่เก่าแก่เดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าตัวเลยเรียกกันแบบชาวบ้านแล้วก็เรียกคุณปานุ้ยนะร้านเปิดมากี่ปีแล้วตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ
2494 นะฮะ
ก็ตกเฉลี่ยประมาณ70 ปี
ก็ประมาณนั้นนะ
สูตรแป้งสูตรอะไรก็กำเนิดมา70 ปีแล้ว
ต้องบอกว่าบ้านเนี่ยใช้ไข่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเส้นมันจะบางเวลาลวกนี่ต้องรีบหน่อยเพราะมันจะสุกเร็ว
เส้นที่นี่ใช้ไข่ล้วน
เดี๋ยวให้ไปดูกำลังทำอยู่
ว่าโอเค เราก็มาดูทำเส้นสดกันหลังบ้านเลยอันนั้นคือเครื่องอะไรครับ
เครื่องปั่นแป้งให้มันเข้ากัน
ปั่นแป้งผสมแป้ง
ผสมแป้งให้มันเข้ากัน
ที่นี่ใช้สูตรไข่ล้วนเป็นบะหมี่ไข่ล้วนผสมแล้ว
เอาขึ้นมาก็เอามากระแทกตรงนี้
เอามาแค่เครื่องนี้คือเครื่องเหมือนนวดอ๋อ
กดให้มันแน่น
ก็เหมือนนวดไปสมัยก่อน
มันนวด
บะหมี่เสร็จปุ๊บก็มาตรงนี้มารีดเห็นสลับผับไปผับมาผับมาผับมาแปนพอที่มาตรฐานก็เอามาเพิ่มลูกตัดเข้าไปอีกทีก็ตัดออกมาเป็นเส้นเลย งั้นเดี๋ยวเราไปหน้าบ้านกันไปกินบะหมี่สุดยอดบะหมี่ของห้วยยอดจังหวัดตรังกันครับ ปกติบะหมี่ที่เนี่ยเขาจะมี3แบบที่เป็นบะหมี่ไข่บะหมี่งาดำแล้วก็เป็นบะหมี่หยกแต่วันนี้บังเอิญบะหมี่หยกหมดก็ลองชิมกัน2อย่างแล้วก็กินเกี๊ยวกันอันนี้ก็เป็นเกี๊ยวซึ่งเขาบอกว่าเป็นเกี๊ยวที่บางที่สุดในประเทศไทยนะเกี๊ยวอันนี้ พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยนึกถึงเกี๊ยวโบราณที่ลุงกินตั้งสมัยเด็กๆตอนที่ไปอยู่แถวคลองถมรสชาติของหมูเนี่ยมันจะมีกลิ่นน้ำมันงาน้อยๆหอมๆนุ่มๆซึ่งมันไม่เหมือนกับเกี๊ยวทั่วๆไปอันนี้ลุงชอบแล้วนี่ก็เป็นบะหมี่ไข่ที่ตะกี้เนี่ยเราเห็นที่หลังร้านเขาไปนวดเป็นเส้นมาเนี่ยเรามากินที่หน้าร้านสดๆกัน หอมเลยพอกินเข้าไปปุ๊บมันมีความหอมอบอวลอยู่ในปากอันนี้ยอมรับมันแตกต่างกินบะหมี่เส้นแห้งๆยังอร่อยเลย <coughs> ไม่เสียดายเวลาและก็ไม่เสียดายที่ว่าขับรถจากตรังออกมากินถึงห้วยยอด กลิ่นหอมขึ้นเลยฮะ บอกตรงๆเลยบะหมี่ที่นี่ทั้งบะหมี่ไข่บะหมี่งาดำเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยที่อื่นเหมือนมันกินแป้งกินอะไรแต่นี่มันมีความอบอวลอยู่ในตัวเองเลย ถ้าคนชอบกินบะหมี่ถ้ามีโอกาสมาเมืองตรังขับรถมานิดเดียว20 กิโลมาที่ห้วยยอดเนี่ยมาลิ้มรสลองบะหมี่ที่นี่ให้ได้ลุงการันตีเลยว่ามันอร่อย ถัดจากร้านบะหมี่ตะกี้เนี่ยเราก็จะมาร้านเนี่ยซึ่งร้านเนี่ยมันก็เป็นอาหารไทยจีนพื้นบ้านเปิดมากว่า60 ปีแล้วเขาใช้ชื่อจีนดำ พออยู่หน้าร้านเดินเข้ามาก็เจอนี่เลยคุณเหยียนเจ้าของร้านรุ่นที่
ครับ ครับ สามครับ
เดี๋ยวนี้จะไปไหนนะจะต้องถามรุ่นไหนรุ่นไหนเพราะว่าร้านแต่ลุงที่มาเนี่ยประวัติมันยาวนานเลยหลายสิบปีและร้านนี้อย่างน้อยก็คือ60 ปีใช่ไหมตามป้ายตอนนี้เรามาเข้าเรื่องเลยแล้วที่มาร้านเนี้ยคือผมพอทราบมาว่าร้านเนี่ยมีเมนูเมนูหนึ่งซึ่งบอกเลยว่าจะหากินไม่ได้นอกจากมีคนเสียชีวิตหรือพูดบ้านๆก็คือนอกจากมีคนตาย
60ปี
เมนูนี้เขาถึงทำให้กินกัน
ใช่ใช่ใช่
เมนูนี้ชื่อเมนูอะไร
เมนูหมี่น้ำหล่อ
มีน้ำหล่อ
ภาษาใต้หมี่น้ำหล่อ
ภาษาใต้หากินไม่ได้จะกินได้ต่อเมื่อมีคนเสียชีวิตหรือไปงานศพเท่านั้นนะฮะ
ใช่ ก็จะเป็นเฉพาะมื้อเดียวเท่านั้นเป็นมื้อที่เขาประกอบพิธีคนในพื้นถิ่นหรือคนตรังเนี่ยจะรู้เลยว่าวันที่ต้องไปช่วยงานออกศพหรือทำพิธีมงคลเนี่ยเขาเรียกว่าไปกินหมี่
เหมือนกับเราเนี่ยไปงานศพเจ้าภาพเลี้ยงกระเพาะปลาเลี้ยงข้าวต้มแต่ที่ตรังเขาจะเลี้ยงด้วยเมนูนี้กลายเป็นว่าคนที่จะไปช่วยงานเจ้าภาพจะเลือกไปในวันที่ทำเมนูนี้เพื่อจะได้กินของอร่อยและข้อสำคัญคือบะหมี่ยี่ห้ออะไรไม่ได้เลยต้องเป็นบะหมี่ฮกเกี้ยนเท่านั้นเขาถึงจะได้เป็นเมนูนี้ที่สมบูรณ์แบบจนปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมตามงานศพยังมีอยู่
ใช่ ใช่ มีอยู่ มีอยู่
แล้วก็ตามร้านที่หากินนี่ถ้ามาที่เนี่ยก็ต้องมาร้านนี้เลยร้านจีนดำ ในที่สุดเราก็ได้กินแล้ว ซึ่งบอกแล้วว่ามันเป็นวัฒนธรรมของชาวตรังที่สำหรับจะเลี้ยงในงานศพ ซึ่งถือว่าเป็นงานมงคลสำหรับผู้วายชนนะฮะ ซึ่งส่วนผสมก็จะมีเป็นหมูแดงไก่และก็ปู อร่อยมาก เป็นสไตล์คล้ายๆด้านหน้าที่ลุงเคยกินคือเขาเรียกหลับจับ แต่อันนั้นเขาจะใส่เส้นใหญ่เส้นอะไรได้ทั้งนั้น แต่ที่นี่จะต้องใช้บะหมี่ฮกเกี้ยนเท่านั้น รู้สึกลุงดีใจนะ ที่ได้มาแต่ละที่มันมีอาหารเก่าแก่ในวัฒนธรรมท้องถิ่น แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดที่เขายังเก็บรักษากันไว้ ไม่ล้มหายตายจากไปแต่ยังมีคนมาทำต่ออยู่อย่างนี้ครับ ตั้งแต่เช้าเนี่ยที่เรากินได้ในเมืองมาหลายๆร้านแล้วเราก็มาที่ห้วยยอด นี่เราจะไปนี่กันกันตัง ก่อนจะถึงกันตังเนี่ยมันจะมีร้านขายของฝากอยู่ร้านหนึ่งถือว่าเป็นต้นตำรับเค้กตรังเลยฮะเค้กตรังเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของเขาก็คือเหมือนเค้กกลมมีรูตรงกลาง ไม่มีหน้าครีมไม่มีหน้าอะไรทั้งสิ้น ร้านเนี่ยชื่อร้านเค้กคุกมิ่งแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะแวะลงไปซื้อของฝากกลับบ้านกันนะฮะ ตอนนี้ลงมานี่แหละร้านเค้กคุงมิงและอันนี้ก็คือคุณพี่สุขสงวน ซึ่งเป็นทายาทรุ่นที่2ครับ เอกลักษณ์ของเค้กตรังเนี่ยมันก็จะเป็นเค้กที่มีรูตรงกลางจะไม่มีหน้าครีมนะแต่จะมีรสชาติของตัวเค้กหลายรสใช่ไหมฮะแล้วทำไมต้องมีรู
เพราะว่าการอบเตาถ่านเนี่ยมันควบคุมอุณหภูมิลำบากค่ะ ข้างๆสุกตรงกลางไม่สุก ถ้ารอให้ตรงกลางสุกข้างๆก็ไหม้ก็เลยต้องเจาะรูตรงกลาง
อันนี้คือเค้กไข่ ซึ่งเป็นต้นตำรับที่ทำมาตั้งเกือบ100 ปีตอนสมัยเฒ่าแก่คุกมิงเป็นคนทำตอนสมัยนั้นเรามีรูตรงกลางอย่างเงี้ยซึ่งกลายเป็นทุกวันเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเค้กจังหวัดตรังคือเค้กที่มีรู เค้กเนี่ยมันเป็นรสสัมผัสที่ไม่หยาบแน่นแต่นุ่มมันมีความหอมของไข่ของอะไรออกมาเนี่ยเหมาะสำหรับกินกาแฟกันตอนเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ วันนี้เราก็มาที่อำเภอกันตัง ซึ่งตอนที่ลุงถามว่าลุงจะมาเที่ยวตรังเนี่ยให้มากินที่ไหนกันดี ทุกคอมเมนต์บอกว่าให้มานี่เลยหล่อคุ้งอยู่ที่กันตังนะ ลุงก็มาแล้วครับ ซึ่งเป็นซุปเปอร์ราดหน้า ดูแล้วกันครับ อย่างจานเนี้ยที่นี่เขาขายเป็นปริมาณ จานเนี้ยบอก 3 คน ซึ่งเขาก็คิดเฉลี่ยกันเป็นคนละ 160 บาท 3 คนก็เท่าไหร่คูณกันไป นะครับคือเป็นซุปเปอร์ราดหน้าหรือราดหน้าซุปเปอร์ของที่นี่ครับซึ่งประกอบไปด้วยกุ้งปูหมูปลาหมึกอยู่ในจานเดียวกันนะกุ้งนี่ตัวใหญ่มากเลยสมชื่อเขาคือราดหน้าซุปเปอร์ซึ่งอันเนี้ยเป็นราดหน้าชุด3ที่นะคำเดียวลุงคงกินไม่หมดละ เจอราดหน้าแบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดละเส้นนี่ผัดได้ดีมากเลยเข้าเนื้อฉ่าคือหอมเส้นหอมน้ำสมแล้วว่าที่เป็นราดหน้าที่ลือชื่อแล้วก็ใครใครก็แนะนำให้ลุงมากินที่นี่ราดหน้าล่อคุงกันตังครับ หมูก็หมักได้ดีนะไม่เละกลิ่นหอมหมูอร่อยเส้นอร่อยอันนี้ก็แนะนำเรามาก็คือเป็นเกี๊ยวปลาซึ่งบอกเลยว่าลุงนี่ชอบมากเลยจะหาเกี๊ยวปลาที่อร่อยอร่อยนี่ยากเดี๋ยวนี้นะไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้เรามากินที่นี่แล้วกันที่กันตัง ตัวเนื้อปลาที่เอามาห่อเนี่ยเหนียวหนึบตัวข้างในที่เป็นเกี๊ยวเนี่ยรสชาติไม่เลวครับถือว่าอร่อยเลยแล้วพอมายำก็อร่อยนะ อร่อยครับ สรุปคือถ้ามาที่เนี่ยไม่ว่าคุณจะมาเที่ยวจะมาทัวร์หรือจะไปเดินทางที่ไหนถ้าผ่านที่กันตังก็แวะมาเลยครับร้านนี้ครับราดหน้าหล่อคุ้งของดีกันตังครับ ตอนนี้ลุงก็อยู่ที่ร้านอาหารบ้านสวนสุดาพรซึ่งเป็นมื้อสุดท้ายของทริปนี้ที่มาลุยตรังก่อนที่จะกลับกรุงเทพร้านอาหารแห่งเนี้ยเป็นร้านอาหารใหญ่พอสมควรมีบรรยากาศดีดูจากภายนอกแล้วก็เป็นร่มรื่นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าเขาขายอะไรเป็นยังไงกันนะฮะไปครับ บรรยากาศพอเข้ามาเนี่ยร่มรื่นเป็นสวนสวย ลุงก็ตกลงเลือกเข้ามาทานร้านเนี่ยเป็นมื้อสุดท้ายก่อนกลับกรุงเทพเพราะว่าอยากให้มีตัวเลือกของคนกรุงเทพถ้ามาถึงแล้วเนี่ยจะกินพื้นถิ่นกินอาหารประจำถิ่นอะไรมาตลอดก็ลองมาที่ร้านเนี่ยซึ่งมันเป็นร้านที่โออาสวยงามแล้วก็เหมาะสำหรับเพื่อเรามาเป็นครอบครัวนั่งกันเยอะๆทานอาหารซึ่งเขาจะมีทั้งอาหารใต้อาหารภาคกลางอะไรผสมผสานอยู่ตรงนี้ มานี่กลิ่นมาเลยกลิ่นใต้เข้ามาอย่างแรงเลยก็เริ่มด้วยนี่เลยสตอหมูผัดกะปิซึ่งบอกเลยว่าถ้าอยู่กรุงเทพก็คงไม่ได้กินอาหารพวกนี้ครับตอนนี้ก็มาที่นี่เลยจัดไปสตอหมูผัดกะปิ อร่อยรสชาติเข้มข้นเลยฮะอร่อยมากปกติลุงเป็นคนที่ไม่ค่อยทานอาหารใต้นะแต่พอมันนี้มื้อเนี่ยคำแรกเลยนะเจ้าสตอผัดกะปินี่เลยยอมเลยฮะว่าสุดยอดอร่อย อันนี้ก็ต่อไปแกงส้มขาหมูหรือแกงเหลืองขาหมูซึ่งทางบ้านเราเรียกแกงส้มแต่ที่นี่เขาจะเรียกแกงเหลือง ทำไมวันนี้กินอาหารใต้แล้วอร่อยคือรสชาติดีแต่มันก็ไม่ได้แบบจัดจ้านจนฉุนหรือเผ็ดมากเกินไปไม่ใช่ยอมรับเลยว่าดีนี่ขนาดหนีมาลองสั่งอาหารภาคกลางมั่งคือเป็นพะแนงหมูแต่ก็มองดูแล้วก็คงไม่พ้นแกงใต้ สรุปมื้อเนี่ยนะปกติลุงเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอาหารใต้ที่ไม่ชอบก็คือมันจะเป็นกลิ่นรสร้อนแรงมีพวกสตอมีกลิ่นอะไรพวกนี้ฮะลุงจะไม่ค่อยชอบแต่วันนี้เป็นการกินอาหารใต้ที่อร่อยอร่อยมากๆมื้อหนึ่งเลยถ้ามาเป็นครอบครัวมาเมืองตรังอยากกินอาหารใต้สบายๆนั่งบรรยากาศดีๆก็ลองมาที่ร้านนี้ดูนะรับรองไม่ผิดหวังครับเอาเป็นว่าคลิปเนี่ยลุงมาตรังก็รู้สึกว่าภูมิใจดีใจฮะที่ว่าชาวตรังต้อนรับลุงอย่างดีงั้นลองดูถ้ามาเที่ยวตรังหาร้านอาหารอร่อยอร่อยถ้านึกไม่ออกก็เปิดเพจดูได้ที่นี่เลยคลิปตะลุยเรื่องกินที่ตรังกับผมลุงอ้วนนะครับช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยลุงจะได้ไปเที่ยวอย่างสนุกสนานลุงจะพาไปคลิปนี้ก็จบตรงเท่านี้ขอกินข้าวต่อเจอกันที่กรุงเทพคลิปหน้าครับ